ดาตะลุ่มขึ้นเนาะ เอาตะลุ่มขึ้นก็ไว้
ต้องเหมือนกันเลย
ตะลุ่มขึ้นหรอ
ครับถ้ามีช่องเดี๋ยวจะใช้กระดาษปูน อันนี้คือ ไอ้เขาพอมันแห้งแล้วก็กระโดดลงไปแกะออกเป็นแผ่นแผ่นออกมาครับแยก บรรลุมาเลย เขามีเวลาขนาดนั้นเขาบรรลุมาได้ ครับ ถ้าจะให้มันแบบแน่นหนาเนี่ย อันนี้คือดัดแปลงครับใจฟิวเจอร์เบิร์ดฟิวเจอร์บอร์ดครับ ตัดแล้วก็ลูดลูดไปเลยครับ อันนี้คือรอบแรกครับรอบแรก ก็เอาจนหมดแก่นแล้ว จะเอาแบบ มัน แบบบ่ซึมบ่หยังไปไหนเลยครับ ครับ